นี่นี่คือกล้องหน้ารถ มันมีอะไรที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนตัวอื่น มีใครเดินผ่านมาปืดตึ๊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 ดถ้ามันอยู่ใกล้ๆแล้วมี จี พี เอส ติดเข้าไปด้วย มันจะเตือนเราจะร้องปิ๊บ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  เนี่ยครับมันเป็นระบบการติดกล้องที่ผมว่าดีที่สุด เอาละครับ การค้นหากล้องติดรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลก อย่างน้อยในชีวิตผมอะที่ศึกษามาในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ลองมาละตั้งแต่ตัวถูกตัวกลาง ตัวเนี้ยเจ๋งที่สุดแต่อยู่ไหนอะ เฮ้ย <laughs> ขอบคุณครับ นี่เลยครับ ดูสิ ดูกล่อง packaging มันพรีเมียมอะดูสิครับ ตัวนี้ก็คือ IROAD X11 มีแถมมาให้ Memory สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ เหตุผลทำไมต้องตัวนี้นะ หนึ่ง เหตุผลแรก นี่แหละครับดูสิ ตัวนี้นะ ไม่ใช่กล้องหน้าอย่างเดียว มันเป็นกล้องหน้าหลัง ดีไซน์ไม่ต้องห่วงเลย นี่ฮะ Red Dot สอง Made in Korea ถึงบอกว่าตอนนี้ของที่ Made in Korea สภาพมันเหมือนแบบเหมือนของอะไรที่ Made in Japan มันเจ๋ง มันก็แน่นอนอยู่แล้วละสิ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ รับประกันครับ สามสิบหก เดือน ที่มันเจ๋งอีกอันหนึ่งอันที่ สาม คือ Sony นี่ มีโลโก้ Sony ด้วย มันใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ครับ ซึ่งเจ้าตัว IROAD X11 เนี่ย มันถ่ายได้แค่ประมาณ สอง เค ต้องการ สี่ เค ไหมสำหรับผมเนี่ย พูดจริงผมก็ไม่ค่อยถ่าย สี่ เค นะ นอกจากไปเจอแบบน้องอ้ำพัชราภาอย่างเงี้ยอาจจะถ่าย สี่ เค แต่เวลาถ่ายรถยนต์เนี่ย มันใหญ่ไป แต่ สอง เค มันเป็น sweet spot ที่ผมว่าไฟล์ไม่ใหญ่ manage ง่าย เพราะเวลาในกล้องพวกนี้มันจะมีตัวที่แบบถ่ายตลอดเวลา เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเวลาที่มันมีเซ็นเซอร์เขย่าคือพวกเนี้ยมันจะมีแยกไว้อีกโฟลเดอร์หนึ่ง มันจะเป็น loop recording นะฮะ ใช้ประมาณ สามสิบสอง ที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันจะ loop ได้ประมาณ หก ชั่วโมง ถ้าถ่าย สอง เค นะ ถ้าถ่ายอยากจะให้นานก็ต้องลดคุณภาพ แต่ตัวนี้ที่มันเจ๋งอันหนึ่งคือผมทราบมาแล้วแบบ เฮ้ยเหรอพี่ คือปกติกล้องติดรถยนต์ทั่วไปเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่ารองรับ memory เนี่ยประมาณแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ก็ maximum ละ แต่ตัวเนี้ยรองรับ หนึ่ง เท micro เอส ดี card หนึ่ง เทนะฮะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย
เป็นอะไรที่แพงกว่ากล้องอีกนะครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะเกือบหมื่นบาทอะแต่สูงอะสูงอยู่ ซึ่งมันรองรับไง ที่ถือบอกเป็นกล้องซูเปอร์คาร์จริงๆสำหรับใครที่ขับรถเบนเล่ขับ Porsche ขับ Ferrari นะฮะ ได้หมดเลย แต่สุดท้ายจริงๆเนี่ยผมว่าที่มันกำลังสวยคือ หนึ่งสองแปด หรือ สองห้าหกกำลังสวย ถ้าจะซื้อมาติดแบบไม่ต้อง worry มากนะ อ่านกล่องให้ฟัง Field of View นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Wide View Angle นะครับ มี High Dynamic Range ด้วย อันนี้ดี แต่มันเจ๋งจริง ๆ นะครับ ตัวเนี้ยเพราะมันมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังดูสิครับ มันถ่ายไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยปลอดภัยสุด ๆ ที่บอกว่าติดรถซูเปอร์คาร์ทั้งหลายเนี่ย ผมก็ติดกับ Porsche วันนี้ Toyota Nissan Mazda พวกเนี้ยติดเยอะกว่า Porsche อีก รถที่มันเกินล้านหนึ่งอะเราคิดถึงง่ายๆว่ารถคุณประมาณล้านหนึ่งอะมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลงทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีรอพอเฝ้าตลอดเวลาเอาป่ะไม่หลับไม่นอนด้วย มันก็เป็นที่น่าลงทุนนะ มันมีอะไรที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนตัวอื่น iRoad เป็นที่เดียวในโลกเลยนะครับ ที่มันสามารถติดรถยนต์เราโดยที่ไม่ต้องใช้ตัดสายต่อสายไฟ ไม่ต้องใช้ฟิวส์นะฮะแล้วก็ไม่ต้องจิ้มไปตรงที่จุดบุหรี่นะครับคือใช้ตัวนี้ฮะ iRoad Power โอ บี ดี ทู นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเขาจะแถมมาให้ ถ้ารถคุณไม่เกิน สิบห้า ปีเนี่ยมันจะมี โอ บี ดี อย่างเนี้ย Porsche จะมีอยู่ข้างใต้เห็นไหมให้ดูข้างใต้เนี่ยให้ดูรูปปกติ โอ บี ดี อย่างเช่น Porsche เนี่ยเขาก็มีเวลาที่แบบเวลาเข้าศูนย์เข้าอู่เขาจะเช็คอะไรต่างๆใช่ไหมเขาต้องใช้ตัวนี้ โอ บี ดี เนี่ยครับมันเป็นระบบการติดกล้องที่ผมว่าดีที่สุดมีดีกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้บอกได้นะในคอมเมนต์นะแต่ผมไม่รู้ อันนี้ที่ผมชอบมากที่เจ้าอื่นไม่เห็นเลยนะ คือเขาเรียกว่าการตัดไฟตัดลม คือมันจะมี motion detect ฟิวสแกน มีใครเดินผ่านมาปืดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจับได้ปุ๊บไฟวิ่งเลยวิววิววิว
ฮะ มันเจ๋งจังเลยอ่ะ
มันเหมือนมียามอะแล้วถ้าเกิดมันคนหลุดไปจากวงจรไม่เห็นเขามองไม่เห็นละ มันก็อยู่กับพริบ แต่ใครเดินมาในเฟรมอีกปุ๊บกระพริบกระพริบ ไม่ใช่แค่นั้น ข้างหลังก็มี detect ครับทำให้อยู่แต่ว่ารถเราแม่งพร้อมตลอด อันนี้ชอบจริงนะ มันเป็นอะไรที่เล็กน้อยมาก แต่มันอันนี้ผมรู้สึกแบบเอ้ยชอบอะซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ แม้จอดรถที่บ้านแม่งก็ถ่าย ไม่ต้องกลัวรถแบตหมด ถ้ารู้ว่ารถแบตจะหมดมันจะตัดกล้องทิ้งเลยนะครับ หรือเราจะเข้าไปตั้ง auto off ก็ได้ กล้องนี้นะครับตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่ากินไฟ หนึ่งจุดสี่ วัตต์น้อยมาก ตัวนี้นะครับที่เขาเคลมมาเนี่ยปกติเวลากล้องที่มันบันทึกตลอดเวลาเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันต้องมีความร้อนเกิดขึ้น ตัวเนี้ยมันจะไม่ร้อนจีเขารับประกันนะ เดี๋ยวใช้ยาวๆแล้วต้องมาบอกกันนะฮะว่าร้อนหรือเปล่านะฮะแต่เขาว่าไม่ร้อนจีแต่ร้อนจูเฮ้ย กล้องมันไม่ร้อนนะครับ แต่ความร้อนมันไปไหนรู้ไหม ความร้อนมันมาอยู่สู่ร่างกาย แต่มันไม่ทำให้เราใจร้อนครับ มันทำให้เราอบอุ่นและก็อุ่นใจ เมื่อเราอุ่นใจแล้ว เราก็สบายใจ
สบายใจจริงเหรอ
บางคนข้างในกิ๊กก๊อกล่ะ
แล้วข้างในมันทำด้วยอะไรอ่ะ
ARM Cortex เอ เจ็ด พี วี สาม นะครับ ซึ่งมันแบบ ARM ที่รู้จักอะมันอยู่ในพวกมือถือไง เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ต้องประมวลผลได้เร็ว มันถึงไม่ร้อนไง ตัวเนี้ย Wi-Fi ก็สามารถถอดได้ด้วยนะ นี่คือตัว Wi-Fi เราไม่อยากให้ใครมายุ่ง Wi-Fi เรานะครับ เราก็ถอดนี่เลย Micro เอส ดี ก็อยู่ข้างๆตรงนี้ ไอ้กล้องหลังมันเนี่ยแม่งเบาเหมือน nothing เลยอะมันเบามากครับ นี่นะครับ ให้ดูว่านี่คือติดอยู่ไกลๆนะ ระยะสัญญาณค่อนข้างไกลนะ นี่นี่คือกล้องหน้ารถตอนนี้เขาติดกันอยู่ช่างกำลังติด test อยู่ มันค่อนข้างไกลนะฮะเลยมี frame rate เลยกระตุกกระตุกนิดนึง แต่ภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่ Full เอช ดี เหรอนี่ Full เอช ดี เหรอครับ อย่างชัด นี่นะครับติดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าอ่า คือรถมา นี่ฮะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ กล้องติดตรงนี้ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ จะเชื่อมกับรถอยู่ภาพตะกี้นะ ก็เปิดเลย Wi-Fi ของโทรศัพท์ มันจะขึ้นเลย iRoad ใส่ password นี่นะครับ login password แล้วนะฮะ มันจะเข้าไม่ได้ เพราะมันกันคนเข้ามาแอบดูของเรานะฮะ เราต้องเข้าไปที่ตัวรถนะครับ ปุ่ม Wi-Fi นี่กดพัวนี่นะฮะ พอติดแล้วนะครับ นี่เลยตะกี้จะจะ live view ไหม นี่คือ live view สิ่งที่ผมเห็นนี่ข้างหน้ารถผม กว้างเลย นี่เห็นไหมฮะ กว้างทีเดียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหยุดตรงนั้นนะครับ ความกว้างของมันเนี่ยเวลาขับรถอยู่เนี่ย เห็นไหมฮะ คนที่อยู่ตรงนั้นเราก็จะมองเห็น เนี่ยกล้องหลังผมเป็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอ้ย กล้องหน้า กล้องหลัง มันมี view guide เนี่ยนะครับเพราะว่า นี่นะดูแบบเต็มจอก็ได้นะครับ ปิด view guide ก่อน กล้องหลังเต็มจอ ตัวกล้องมันจะรู้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่รถเราถ้าแบตมันต่ำถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันจะตัดกล้องทิ้งเลย เพื่อไม่ให้แบตรถมีปัญหา ตัว off มันจะตัด หนึ่ง นาที สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะสำหรับใครที่อยากจะแบบอีกนิดนึงนะ ตัวนี้เป็น จี พี เอส จี พี เอส ทำงานยังไง คือมันรู้ตำแหน่งเราใช่ไหมฮะ แล้ว sync กับกล้อง เนื่องจากกล้องมันมี motion detect เนี่ย มันรู้ว่ารถข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันอยู่ใกล้ๆแล้วมี จี พี เอส ติดเข้าไปด้วย มันจะเตือนเราจะร้องปิ๊บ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 เวลาที่เราแบบขับๆแล้วเหม่อๆกลางคืนอย่างเงี้ย มันเซตระยะด้วยด้วยว่าระยะใกล้หรือไกล อันนี้เป็นตัวเสริมเข้าไปนะครับ แล้วฟีเจอร์หนึ่งนะครับ มันปิดไมค์ได้ครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะ มันสามารถปิดผ่านแอปก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเป็นดาราเกาหลีมาสุ่มให้ฟังนะฮะ ตัวนี้นะก็จูดาดาจูเดนะก็เป็น made in Korea คุณภาพการผลิตเนี่ยดีกว่าแน่นอน การรับประกันให้สามปีมีระบบ reboot ตัวเองได้ก็แบบตัวนี้ระบบจัดการ memory อัจฉริยะอย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะ 감사합니다
กดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
ตัวท็อปเลยนะ X สิบเอ็ด ซึ่งมันมีหลายรุ่นมาก ไปเลือกใช้ดูตัวนี้คือตัวท็อป ผมแนะนำตัวท็อปนะ สุดท้ายราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้นะครับ ปกติ สองหมื่น นะฮะเขาลดเหลือ หมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้าลดราคาล้านหนึ่งก็ที่บอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ตัวเอง มียามเฝ้าตลอด ผมว่าคุ้มนะ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาประกัน สาม ปีเก็บใบประกันไว้ได้ดีค่อนข้างโอเคครับคุ้มทีเดียว นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปติดคันนี้ต่อ
ติดให้ด้วยนะคะ
ติดให้ผมด้วยนะครับ
โอ้โหซูเปอร์คาร์นี่แย่งกันติดกันใหญ่เลยนะครับ และนี่แหละครับก็ถึงบอกว่าเป็นกล้องที่ถือว่าสมบูรณ์แบบตัวหนึ่งนะ ที่ซูเปอร์คาร์ก็ติด รถธรรมดาก็ติดนิยมกัน IROAD X สิบเอ็ด ครับ แนะนำเลยล่ะ iRoad เนี่ยนะครับ จริงๆ มีหลายรุ่นมาก ๆ เลยนะ รุ่นที่เป็น โฟร์ เค ก็มีนะครับ แต่ X สิบเอ็ด รุ่นใหม่สุด อันเนี้ย สอง เค ครับ มีกล้องหน้าหลัง เซ็นเซอร์ก็เป็นของ Sony นะครับ ถ่ายในที่มืดก็ดีนะครับ เพราะมี High Dynamic Range เอช ดี อาร์ มี จี พี เอส คอยเตือนด้วยนะครับ เวลาใครมาใกล้เรา จอดรถอยู่ก็มี Time Lapse ด้วย เขาทำให้คนเกาหลียิ้มได้แบบเนี้ยคนไทยอย่างเราลองดูไหมครับ กล้องติดรถดีๆอาจจะไม่ค่อยมีความหมาย
ถ้าเราในยังไม่เข้าใจ
ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทาง MarvinMax Audio นะครับ